ครับ สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Naihoi-Sunjon Channel ครับ มื้อนี้สามเมษายนครับพี่น้อง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ อ่า หลังจากที่เจอพายุไป สองสาม มื้อเนาะครับพี่น้องเนาะ บางคนก็บ่ได้ไปบ่ได้ไปเที่ยวตลาดบ่ได้ไปเลาะเบิ่งงัวตลาดครับพี่น้อง อ่า มื้อนี้ผมพามาเบิ่งงัวครับพี่น้อง มีทั้งงัวเนี่ยครับผมแม่สาวสวยๆงามๆครับหลายโตครับพี่น้องนี่ แล้วก็มีงัวแม่ผสมแล้วครับพี่น้อง อ่านี่เหมือนเดิมครับก่อนจะไปเบิ่งรายละเอียดของงัวฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Naihoi-Sunjon ทำงานต่อไปครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งรายละเอียดของงัวกันครับ อ่าคุณพี่สวัสดีครับ
อ่าครับสวัสดีครับอ่าสวัสดีครับอ่า
อ่า
เอฟ ซี ช่อง Naihoi-Sunjon Channel นะครับ
ครับผม
อ่าผู้ใดเข้ามาติดตามคลิปนี้นะครับขอให้โชคขอให้หมานขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับ
ครับผม
อ่ามื้อนี้นะครับทางทีมงานนะครับนำงัวงามนะครับ มาเปิดต้อนรับปีใหม่ไทยนะครับอ่าศักราชปีใหม่ไทยนะครับก่อนสงกรานต์เนาะเพื่อซื้อเป็นของขวัญให้พ่อให้แม่นะครับ
อ่าครับผม อ่านี่
ราคาจับต้องได้แน่นอนนะครับ ราคาเกษตรกรนะครับ
ครับผม
มาพบกับผมนะครับพี่เป้เช่นเคยนะครับ
ครับพี่กัดแน่คุณพี่
อ้าว พิกัดบ้านแก่นะครับตำบลหนองไห้นะครับอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับอ่ามาเมืองของถูกของงามๆครับ
ครับผม มื้อนี้มีจักโตครับคุณพี่
อ่าสองสี่นะครับ หาสาวครับหนึ่งแม่ท้องครับ
อ่าหาสาวกับหนึ่งแม่ทองเนาะครับเนาะ
ครับผมครับผมอ่า
อ่า เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้องอ่าเฮาเบิ่งตัวแรกกันเลยครับ
อ่ามา อ่าเมืองตัวเรียกครับนี่
อ่า
อ่านี่ครับอ่าไทยมันครับพูดว่า
ให้มันสาวหน่อยเนาะครับเนาะ
อ่าไทยมันสาวน้อยขายร้อยยี่สิบห้าครับนี่
อ่าความสูงร้อยยี่สิบห้าเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมความยาวครับตัวนี้มีมีความยาวเห็นนะครับพี่น้องลำตัวยาวนะครับจุดเด่นนะครับ
อ่าเบิ่งลำโตวพี่น้อง อ่าโครงสร้างเพิ่นเด้อนี่ครับผม
อ้าวเนื้อหนังนะครับสุดยอดครับแผงข้อเป็นแผงข้อด้วยตัวนี้เด้อ
อ่าถ่ายร้อยยี่สิบห้าครับพี่น้องอ่ะ
ครับผมเครื่องดำ
เบิ่งมุมไกลกันแล้วเดี๋ยวเบิ่งมุมไกลนะจักหน่อยพี่น้องอ่ะเบิ่งถ่ายเพิ่นเด้อ
อ่าอ่า อ่ายืนดีๆลูกยืนดีๆอ่า
นี่ครับผม
เรียนเกินกล่องน้อย
เดี๋ยวจะพาเบิ่งหน้าเพิ่นจักหน่อย
ครับอ่า นี่
อ่านี่พี่น้องเป็นงัวที่ว่าหนังข้อหลายเด้อพี่น้องเด้อ
หนังข้อหลายน้ำใจน้ำร่างดีอยู่ครับรับตัวเง่าครับ
อ่า นี่เบิ่งลำตัวเบิ่งแผ่นหลังครับพี่น้อง
ราคาก็น่ารักครับ
นี่ แต่งัว <coughs> อยากดิ้นนะจักหน่อยครับแต่ว่าปกติยืนอยู่นี่เชื่องครับพี่น้องอ่านี่
อ่า นี่ครับนี่
เอาไปไก่เพิ่นแน่เพิ่นก็อยากจะดิ้นนะจักหน่อยอ่าลำตัวยาวแข้งขาดีตำหนิมีบ่คุณพี่
ครับ นี่ครับ รับประกันตำนี้ครับตัวนี้จุดเด่นที่สุดก็คือลำตัวเพิ่นนะครับเออ
อ่านี่ ลำตัว ขอบหูขอบหยังดำเด้อพี่น้องเด้อ
น้ำไต ครับน้ำไตน้ำล่างดีนะครับ
อ่าเบิ่งนมปกติเนาะสีเต่าเนาะครับเนาะ
นม นมนมซีเต้าครับอ่า
อ่านมดีสีเต่าพี่น้องอ่านี่เบิ่งแผ่นหลังเพิ่น
ครับตัวนี้ ครับผม
นี่ครับผม
สาวน้อยสิบสามสิบสี่เดือนครับพี่น้องนี่
อ่า
อ่าเปิดไว้น่ารักแค่ไหนครับพี่น้องตัวนี้
อ่าตัวแรกห้องไว้หลายปานใดคุณพี่
อ่าสองหมื่นห้าพันห้าร้อยครับ
อ่าสองหมื่นห้าพันกับห้าร้อยพี่น้อง
ครับผมนี่เอาให้พี่น้องไปต่อยอดไปพัฒนาครับลำตัวที่สวยลำตัวยาวๆครับ
อ่ะ นี่ครับตัวแรกพี่น้องสองหมื่น
อ่า ครับ
สองหมื่นเท่าไหร่กับคุณพี่
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยเนาะ
ครับผม
อ่ะครับผมงวดสิบสองสิบสามเดือนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
อ่าโปรโมชั่นส่งฟรี
โปรโมชั่นส่งฟรีร้อยกิโลครับ
ยังมีคือเก่าเนาะ
ยังมีคือเขายังมีคือเขาครับ
อ่าครับพี่น้องส่งฟรีอีกร้อยกิโลเด้อครับเด้อตัวแรกสองหมื่นห้าพันห้าร้อย
ครับผม ครับผม
อ่าครับผมอ่าขยับมาเบิ่ง
เอาขยับ ขยับมาเมืองตัวที่สองครับนี่
อ่าแดงๆเลยพี่น้องนี่ตัวนี้เด้อนี่ครับผม
แดงๆครับนี่ เจ้าของ ความสูงไทยร้อยสามสิบสามไทยร้อยสามสิบห้าครับนี่
อ่าพี่น้องร้อยสามสิบสามถึงร้อยสามสิบห้าครับพี่น้องแต่สามสิบสามร้อยสามสิบสามนี่ว่าขาดเนาะครับเนาะ
ครับนี่ครับ บอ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 อ่ะครับ
อ่านี่พี่น้องเบิ่งตัวที่สองของคอกเพิ่นครับ
อ่ายืนสวยๆมึงลูกยืนสวยๆมึงอ่านี่ครับ
อ่า สีดีแห้งพี่น้องสีแดงเม็ดบักขามเลยครับนี่
ได้ดีครับ สีสวยๆครับดิ
นี่ครับ อ่านี่อายุจักเดือนคุณพี่
ไอ้กำลังปีหนึ่งครับงวดนี่
ปีหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่านี่เบิ่งพี่น้อง
นี่งวดกำลังหนึ่งปีสิบสองเดือนครับนี่
เบิ่งถ่ายเบิ่งหยังเพื่อนพี่น้องอ่านี่
นี่ครับนี่
งัวปีหนึ่งครับความสูงร้อยสามสิบสามบวกครับพี่น้องนี่ตัวที่สองของขอกพี่เป้เพิ่นครับ
อ่า นี่ครับสวยๆเลยครับนี่รับประกันตำหนิส่งฟรีให้ร้อยโลเช่นเคยครับนี่
อ่านี่ เบิ่งหน้าตาครับ
อันนี้
หน้าหวานหน้าสวยครับพี่น้อง
ครับผมบนครบเครื่องเล็บเล็บสวยงามครับ
ข้อกระไรครับพี่น้องอ่ะจับใบได้ครับพี่น้องเบิ่งเล็บ
อ่า ตามไตลำลางงามครับนี่
อ่านี่ตำหนิมีบ่ครับตัวนี้
รับประกันตำหนิรับประกันตำหนิครับ
อ่าประกันตำหนิครับตัวที่สองครับพี่น้อง
อ่า ครับผมกกหางใหญ่ๆไทยงามๆสีแดงๆสีครับเอาไปต่อยอดพัฒนาครับ
อ่า
อ่าเปิดไว้น่ารักนะครับสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับนี่
อ่าพี่น้องตัวที่สองครับสามหมื่นเจ็ดพันกับห้าร้อยเด้อพี่น้องเด้อส่งฟรีร้อยกิโล
ครับนี่เอางามๆครับเอาแม่แดง เอาแม่แดงไปเลี้ยงเอาของงามๆไปจูงครับพี่น้องเนี่ย
อ่านี่ประกันตำหนิเนาะครับเนาะอ่าเบิ่งหางพี่น้องหางก็งามครับพี่น้องอ่านี่มุมนี่พี่น้องชัดเจนครับพี่น้องมุมนี่
ครับ อ่า อ่า เนี่ยยืนสวยๆมึงลูกอ่า
ยืนงามยืนสวยครับพี่น้อง
โต
สามหมื่น
เจ็ดพันห้าร้อยครับ
เจ็ดพันกับห้าร้อยพี่น้องอ่ะตัวที่สองครับพี่น้อง
ครับผม อ่าขยับมาครับดิไปมากลูกไปหลอดครับนี่
อ่าพี่น้องนี่ ตัวที่สามครับพี่น้องโครงสร้างใหญ่โครงสร้างสูงครับพี่น้องตัวนี้
นี่ครับ ครับผมนี่ครับอ่าเป็นสาวลูกกระทบครับเนี่ย
นี่ครับพี่น้อง อ่า ลูกกระทบครับพี่น้องอ่า
ครับผมนี่หนาวน้ำหวาน
สูงแห้งพี่น้อง อ่า ตัวนี้
เจ้าความคุ้มสูงไทยร้อยสี่สิบครับ
อ่าร้อยสี่สิบเด้อพี่น้องเด้อความสูงเพิ่น
ร้อยสี่สิบมีเห็นเลยครับ
นี่ครับผมตัวที่สามของคอกเพิ่นครับ
ครับผมเป็นลูกตุ้มตามเด้อครับเด้อนี่ใบลอยครบเด้อครับ
อ่า พี่น้องเป็นลูกเจ้าตูมตามครับพี่น้อง
อ่า
อ่า นี่ คุณพี่ขอเบิ่งใบหลอดน้ำแน่
ครับผมนี่อ่ะ
อ่า นี่พี่น้อง นี่ครับพี่น้องอ่าผสมวันที่สิบหกพฤษภาคมครับพี่น้องหกสามกะคลอดกันนาจะประมาณกุมภางวดได้สิบสาม สิบสี่เดือนเนาะ
ครับผมสิบสามสิบสี่เดือนครับแต่ว่าความสูงความสามสุดยอดครับ
อ่า หลอดก็มีเด้อพี่น้องเด้อตูมตามครับนี่ครับพี่น้อง อ่าของอ่า พี พี ที เก้าฟาร์มครับพี่น้องอ่านี่ใบหลอดมีเด้อพี่น้องเด้อนี่
ครับผม สุดยอดครับ
อ่านี่ครับพี่น้องเอกสารครบครับความสูงร้อยสี่สิบ
แผงข้อได้หลายเลยครับ
อ่าครับผมอายุสิบสาม สิบสี่เดือนนะพี่น้องตัวนี้โบสครบเครื่องครับพี่น้องอ่านี่
โอ้ผม ความสูงโครงสร้างไม่เห็นครับผู้ใดมาโครงสร้างใหญ่ๆโครงสร้างสูงๆครับต้นนี้ว่าหนาพลาดครับ
อ่านี่เบิ้งเพชรหลังเบิ้งแล้วก็สูงแล้วก็ยาวเด้อพี่น้องตัวนี้
นี่ครับ เครื่อง ความสูงเงาครับแผงข้อได้หลายครับเอาไปเสริมไปเติมนิดเดียวครับหัวขาน้ำเลี้ยงนิดหน่อยครับ
นี่ครับผมเบิ้งหน้าตาหน้าสวยหน้าหวานพี่น้อง
นี่ เอ่อพอดี
นี่
นี่
ตำหนิมีบ่ครับคุณพี่
รับประกันตำหนิครับรับประกันตำหนิ
ประกันตำหนิเนาะอ่าเบิ้งถ่ายเพิ่นได้จักหน่อยครับพี่น้อง
นี่อ่ะยืนสวยๆลูกยืนสวยๆอ่า
อ่าเป็นงัวขาดน้ำเลี้ยงเด้อพี่น้องผมว่าเอาไปเลี้ยงนี่ผมว่าน่าจะอ้วนแล้วก็ใหญ่กว่านี้ครับพี่น้องน้ำไตน้ำล่าง
ไปเติมไม่เสริมนิดเดียวครับอืม
น้ำไตน้ำล่างงามครับพี่น้องนี่โบดครบเครื่องเด้อตัวนี้เด้อ
นี่ครับเลี้ยง แบบนี้นะครับเอาไปเลี้ยงจักหน่อยก็ได้ผสมครับนี่เอาพอให้ดังไทยครับ
อ่า ตัวที่สามของขอกเพิ่นครับพี่น้อง
นี่ครับ
อ่าตัวนี้ห้องไปหลายปานใดคุณพี่
ตอนนี้เปิดไว้แค่สี่หมื่นสามพันห้าร้อยเลยครับ
อ่าพี่น้องสี่หมื่นสามพันกับห้าร้อยครับ
ครับเจ้าของความสูงร้อยสี่สิบบวกไม่หลอดครบผมมาตัวนี้หนาน้ำไปเลี้ยงหนาน้ำไปพนานะครับนี่
นี่ครับผม
สุดยอดครับ
งัวลูกกระทบครับพี่น้องอนาคตแม่บอก
แล้วก็แถมส่งฟรีให้อีกร้อยโลครับ
อ่าส่งฟรีอีกร้อยกิโลครับพี่น้อง
กับสี่หมื่นสามพันห้าร้อยส่งฟรีให้ร้อยโลครับพี่น้องนี่ครับ
อ่านี่ครับผม
เอาของให้ดีไปเลี้ยงครับ
ตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นประกันตำหนิให้ครับพี่น้องลากะส่งฟรีอีกร้อยกิโลครับ
ครับ ครับผม
ความสูงร้อยสี่สิบบวกครับพี่น้องแล้วก็อายุสิบสาม สิบสี่เดือนครับนี่ครับพอเพิ่นครับตูมตามครับพี่น้อง
ครับ
นี่ครับพี่น้อง
อ่ายืนสวยๆเมืองแผงข้อเพิ่นครับหลายๆเลยครับหลายๆเลย
นี่ อ่านี่ครับผม
ครับผม นี่
อ่าเท่าไหร่ก็คุณพี่
สี่หมื่นสามพันห้าร้อยครับ
สี่หมื่นสามพันกับห้าร้อยครับสำหรับตัวที่สามของขอกเพิ่นครับ
นี่ครับ สุดยอดครับตัวนี้
อ่านี่ผู้ใดมักโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ครับ ราคา ราคาแบบนี้หาหม่องได้บ่ได้ครับพี่น้อง
นี่ครับ
อ้าวผมว่ากระลากาการันตีให้เลยครับอ่า
อ่าผู้ใดมัก
ให้พี่น้องเอาไปเป็นของขวัญปีใหม่ให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องนะครับ
นี่ครับพี่น้อง
นี่หรือว่าซื้อของขวัญปีใหม่ให้ตัวเองเป็นเงินฝากเงินเก็บผมว่าสุดยอดครับ
อ่าน้ำไตน้ำล่างก็งามครับพี่น้องอ่ะตัวนี้เป็นอีกทางเรื่องหนึ่งครับพี่น้อง
เนี่ยเออ อ่า อ่าพิจารณาเอาครับพี่น้อง
สำหรับ คนที่ว่างบบ่หลายครับผมว่าราคานี่ก็ถือว่าหนาเลี้ยงครับพี่น้อง
นี่ครับเดี๋ยวอีกจักหน่อยก็ได้ผสมแล้วครับอีกว่าจักเดือน
ครับผมนี่ใบหลอดครบเด้อตัวนี้เด้อ อ่าโอเค
เอาครับนี่มามึงครับนี่
อ่าครับพี่น้องมาเบิ่งตัวต่อไปครับตัวที่สี่ครับพี่น้อง
อ่า เอามึงด้วยซีผสมก็ เอฟ หก อ่าผสม เค เอฟ หกแปดไว้นะครับดิ
อ่าพี่น้องเป็นงัวไทยมันเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ครับ อ่าไทยมันนะครับหนาๆลึกๆครับนี่ผสม
นี่
เค เอฟ หกแปดไว้นะครับ
อ่าพี่น้องเบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อตัวนี้เด้อผสมเจ้ากาเลสครับพี่น้อง เค เอฟ หกแปดไว้ครับพี่น้อง
ครับผมครับแต่ครับผมงานจานใจลูกคนครับยื่นอยู่ข้างครับ
อ่าพี่น้องนี่ลูกเพิ่นครับมาที่แรกผมกับบ่เชื่อดอกครับ
เออปล่อยเดี๋ยวนักกดกันลูกครับพี่น้อง
นี่ครับ แต่ว่ามัน
มื้อนี้ผมจะเปิดแยกนะครับ
มันเป็นงัวน้ำบานนี่ครับพี่น้องผมก็เลยเชื่อครับเพราะผมไปถามเจ้าของเพิ่นมาแล้วครับ
เออ
ตอนแรกผมไม่เห็นผมก็ว่าเป็นตัวแล้วครับพี่น้องนี่โคมนี่นี่แม่
การันตีว่าแม่ลูกกันครับนี่
นี่ลูกครับพี่น้อง อันนี้ลูก เค เอฟ สามหนึ่งด้วยครับสิเปิดด้วยกันพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวฟังแม่ก่อนครับ
อ่าแม่ผสมหกแปดลูกเป็นลูกสามหนึ่งครับแต่ว่าลูกที่ท้องเป็นหกแปด
เพิ่นจะเปิด อ่า
แต่ว่ายังบัวให้รับประกันท้องนะครับพอพึ่งเอาน้ำเขาเนาะ
อ่าพี่น้องนี่ครับผสมยี่สิบเจ็ดเดือนสิบสองครับพี่น้องหกสี่ครับพี่น้อง ผสมเจ้ากาเลสเด้อพี่น้องเด้อ เค หกแปดครับอ่าถ้านับกะ จะเข้า อ่าสามเดือนจะเข้าสี่เดือน
ครับผม
อ่านี่
เนี่ยแม่มึง
นี่ครับ แต่ว่ายังบ่ได้ตรวจท้องเนาะคุณพี่เนาะ
ลักษณะ ยังเบอร์ต่อทองครับราคาเปิดกับบ่ได้เปิดว่ารับประกันทองนะพี่น้อง
อ่า นี่พี่น้องเบิ่งแป้น
มือแผ่นหลังแผ่นหลังครับ
เป็นแป้นครับพี่น้องนี่
เออเป็นโบสงัวโบสลึกนะครับ
บดลึกบดจัดพี่น้องนี่แหละครับ
เนี่ยครับ เป็นว่าเชื่องน้ำครับเนี่ย
นี่
อ่า
ผู้ใดแนมหางัวเลี้ยงครับพี่น้องอ่าสังเกตเบิ่งนี่พี่น้อง
เนี่ย สังเกตการทรงลูกครับพี่น้องนั่นครับยื่นอยู่หันเป็นแค่สามหนึ่งครับเดี๋ยวเดี๋ยวคอยเมืองไล่ละเอียดส่วนของลูกเพิ่น
นี่ อ่านี่ครับหลายคนบอกว่านี่แหละครับให้หางัวโบด
อ่า
โบดครบเครื่องเท่าโบดนี่แหละครับพี่น้อง
มันจะส่งลงแนวใดเมืองผลงานการใจลูกครับ
นี่ทรงลูกงามครับพี่น้อง
อ่า
นี่ครับผมมาที่แรกกับบ่เชื่อพี่น้องแต่ว่าก็คือนำไปถามเจ้าของเพิ่นล่ะครับเพิ่นอยู่น้ำบ้านกับเจ้าของเพิ่นสิมาถ่ายนี่แหละครับพี่น้องเพิ่นก็ว่า
อ่า มี
นี่ล่ะ
มีวัดชัดเจนครับ
ชัดเจนครับประวัติเพิ่น
อืม
อ่าแม่สูงเท่าไหร่ครับคุณพี่
แม่สูงร้อยสามสิบสามครับ
อ่าความสูงแม่ด้วยครับพี่น้องร้อยสามสิบสามครับพี่น้อง
ครับผม นี่ครับ
นี่
บอสูงแต่ว่าหนาครับ
แม่เพิ่นได้จักลูกแล้วครับ
อ่าได้ต้นลูกลูกยื่นหันต้นที่สี่ครับ
อ๋อลูกตัวที่นี่ตัวที่สี่ครับพี่น้องอ่านี่พี่น้อง นี่ครับตำหนิมีบ่ครับแม่เพิ่น
รับประกันตามนี้ครับ
บ่มีตำหนิเนาะ
ครับ
อ่าผสมแล้วเด้อพี่น้องเด้อผสมกาเลสครับพี่น้องยี่สิบเจ็ดเดือนสิบสองครับพี่น้องอ่าแต่ว่าแจ้งพี่แจ้งน้องครับว่ายังบ่ได้ตรวจท้องเด้อครับเด้อเพราะว่าเป็นงัวในบ้านเพิ่นยังบ่ได้ให้หมอมาตรวจครับ อ่านี่
ตอนนี้ก็เปิดไว้เปิดไว้แบบว่าบ่ต้องบ่ต้องคิดจังหลายครับเออ
กาเลส อ่าครับผม
นี่เปิดไว้สามหมื่นแปดพันห้าร้อยครับ
สามหมื่นแปดพันกับห้าร้อยพี่น้องอ่าเอาไปรุ่นเอาพี่น้องนี่
ครับนี่เนี่ย นี่แม่เพื่อนนี่แหละครับ
นี่ครับพี่น้องอ่าเดี๋ยวจะให้เบิ่งถ่ายเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับผม
บ่สูงแต่ว่าหนาครับนี่แหละครับ
บ่สูงแต่หนาแต่เลิกเบิ่งหางพี่น้องอ่าตำหนิมีบ่ครับบ่มีเนาะ
ครับ รับประกันตำนี้ครับรับประกันตำนี้บอลลูกไม่เคยออกนะครับเมืองไทยดีเด้อ
อ่านี่พี่น้องเบิ่ง หลังงาม
เออหลังเป็นแป้นครับ
หลังเป็นแป้นเลยพี่น้องอ่านี่ นี่ครับผมสำหรับแม่เพิ่นสามหมื่นแปดพันห้าร้อย
ครับผม ครับผม
อ่าพี่น้องนี่ครับแม่เพิ่นเด้อ
อ่า เอาผู้ได้ได้ลูกเด้อครับบ้านนี้
อ่ามาเบิ่งลูกเพิ่นครับพี่น้อง
อ่าผู้ได้ลูกเนาะอ่าลูก
อ่านี่พี่น้อง
ลูกเทียบสามหนึ่งครับดิ
ผลงานการใจลูกเพิ่นพี่น้องนี่เบิ่งครับพี่น้อง
เนี่ย
เค เอฟ สามหนึ่งครับพี่น้อง
นี่ครับ
เรื่องกระดูกเรื่องแข้งขาครับบ่ต้องห่วงครับ
นี่ครับบ่ต้องห่วงครับนี่
ชัดเจนแน่นอนครับพี่น้องอ่านี่
ความงามมึงยื่นขาหนาตรงนี้ครับ
นี่พี่น้องเด้อ อ่าผสมสิบหกมิถุนาหกสามครับคลอดยี่สิบห้ามีนา
นี่ครับน้องมีนาน้องมีนาคนนะ
อ่าซื้อเพิ่นน้องมีนาครับพี่น้องก็ได้
นี่เพราะว่าเพิ่นความมีนาครับพี่น้อง
ปีหนึ่งกับอีก
บ่จะมือครับ
อ่าอาทิตย์หนึ่ง
เนาะ
อ่าพี่น้องอ่านี่ครับพี่น้อง
นี่ครับ สุดยอดครับ
ก็อายุได้ปีหนึ่งครับพี่น้องนี่
ลูกเพิ่น
ความสูงเท่าไหร่พี่
พี่ร้อยสามสิบบวกครับ
อ่าร้อยสามสิบบวกครับพี่น้องโอ้ยเบิ่งผลงานการใจลูกเพิ่นพี่น้อง
นี่ครับสุดยอดครับมีนา
เบิ่ง แข้งขาพี่น้องอ่าจุดเด่นเลยพี่น้องแข้งขาใหญ่
มึง นี่ จุดเด่น แข้งขาไงครับกกหางไงครับเนี่ยมึงนี่ครับ
นี่ น้ำไตน้ำลาง
นี่กกหางพื้นเทียเขาแขนผมโหลดครับเนี่ย
อ่านี่เป็นงัวไทยลึกไทยใหญ่พร้อมพี่น้อง
อืมนี่ครับ มันหลังเป็นเปลี่ยนครับ
นี่เบื้องหลังครับ
คนเนี่ย
อ่านี่
คนจับคนจับหลังดีครับเนี่ย
นี่พี่น้องอ่าเบิ่งเอาเด้อ
นี่
นี่ละว่าแม่นกระดานครับพี่น้อง
นี่ครับ
ลำตัวดีแห้งพี่น้องอ้าว
เนี่ยผู้ใดอยากได้นะครับพอมีทุนมีห้อนนะครับนำตัวนี้ไปต่อยอดนำตัวนี้ไปพัฒนาครับนี่
สำหรับลูกสาวเพิ่น นี่พี่น้อง
สุดยอดครับนี่
เบิ่งครับ งัวสิเบิ่งสิว่างัวใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งทั้งหน้าครับพี่น้องเบิ่งจังได๋ก็ใหญ่ครับบาดนี้
อ่าเมืองมันคัน โอ้ตัวนี้ผมมีหม่องตีครับนี่สุดยอดเนี่ย
อ่านี่ครับ อ่านี่เบิ่ง
ครับ
เบิ่งโครงสร้างครับพี่น้องแล้วก็เป็นงัวที่ว่ามัดเนื้อมัดกล้ามหลายขาหลังขาหน้าก็ใหญ่ครับพี่น้อง
ครับผมนี่โดยรวมโดยรวมมาต่อที่ใบครับ
ครับผม
<laughs> โดยรวมงามเหลือเกินนะครับเออ
สำหรับลูกเพิ่นเปิดเท่าไหร่คุณพี่
สำหรับผู้เปิดไปหกหมื่นหานะครับ
อ่าหกหมื่นกับห้าพันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมส่งฟรีให้ร้อยโลครับ
นี่ครับน้องมีหน้าครับพี่น้อง
น้องมีหน้าครับไทยโอนต้น
หกหมื่นกับห้าพันบาทอ่าเบิ่งดากเพิ่นพี่น้อง
ครับผม นี่ครับ
นี่ ลูกนี่ก็บ่มีตำหนิเนาะคุณพี่เนาะ
รับประกันตำหนิครับรับประกันตำหนิครับผมนี่ครับ
อ่าครับพี่น้องนี่หกหมื่นกับห้าพันบาทครับอายุหนึ่งปีครับความสูงร้อยสามสิบบวกพี่น้องเบิ่งบู๊
นี่ครับเบิ้ง
มัดกล้ามเนื้อหนังแผงคอเพิ่น
ครับผม
น้ำไหลน้ำล่างนี่ก็ถือว่าสุดยอดของงัวครับพี่น้องนี่อ่านี่อยากห่วงลูกอยู่เด้อพี่น้องเบิ่งเด้อล่ะ
นี่ เพื่อจะห่วงลูกครับว่าผู้ใดว่าจะบ่เป็นลูกมัน
นี่ครับพี่น้อง
อ่าดีครับ
อ่านี่สำหรับน้องมีนาครับหกหมื่นกับห้าพันบาท
เออ เอาไล่เบิ้งดีๆเอาลูกมายืนงามๆมึง
นี่ครับผมใครอยากได้แม่ก็เอาแม่พี่น้อง
คนใหญ่ลูกก็เอาลูก
ใครอยากได้ลูกก็เอาลูกครับพี่น้องเพิ่นแยกให้
อ่าเพิ่นห่วงลูกวันนี้
นี่พี่น้องเบิ่งหวงบ่หวงเบิ่งดิล่ะสิใส่ผมสองเทื่อเหรอนี่เป็นมวยพร้อม
เออ
อ้าวนี่พี่น้อง
เออทำท่าที่ต่อครับ อืม
นี่เบิ่ง
เพิ่นห่วงลูกเพิ่น
โอ้ผมมักนี่ดากพี่น้องกกหางใหญ่ครับ
เออ นี่
นี่
เป็นเห็น
นี่ครับใบหลอดครบเอกสารครบเด้อพี่น้องเด้อชัดเจนครับพี่น้องหกหมื่นห้าพันบาทครับอายุหนึ่งปีความสูงร้อยสามสิบบวกประกันทุกตำหนิครับพี่น้อง
นี่ครับ
ส่งฟรีให้อีกร้อยกิโลครับพี่น้องนี่
ห่วงลูกแห้ง
อ่าครับผมมาเบิ่งโตสุดท้ายโตถัดไปครับพี่น้อง
อ่าใช่ใช่ครับอ่ามาดูตัวสุดท้ายครับเอา
อ่านี่
สาวไก่ผสมครับพี่น้อง
สาวไก่ผสมครับพี่น้อง
อ่ายืนงามๆเรียงตัวสวยๆครับอ่า
อ่าตัวนี้ก็เป็นงัวที่ว่าสวยงามอีกตัวหนึ่งครับนำเลี้ยงดีครับพี่น้องตัวนี้
งวด งวดสิบห้าเดือนครับ
สิบห้าเดือนเนาะ
ท้ายร้อยสามสิบสาม
อ่าทายร้อยสามสิบสามบวกครับพี่น้องเบิ่งครับพี่น้อง
ครับผม นี่ความหนาความลึกไม่เห็นครับตัวนี้
ความหนาความลึกอกหางพี่น้อง
นี่ครับสุดยอด
เบิ่งถ่ายเบิ่งกกหางเบิ่งพี่น้องอ่านี่ตำนี้มีว่าคุณพี่
ครับผมนี่ ราคา รับประกันตำหนิครับนี่
ตำนี้บ่มีเนาะ
รับประกันแข้งขาเลยเลยครับ
นี่ครับพี่น้องอ้าวนี่เบิ่งเบิ่งเนื้อหนังพี่น้อง
อ่า
อ่ะตัวนี้
เอายืนสวยหน่อยอ่ายืนสวยลูกยืนสวย
อ่าอีหลายืนด้วยอีหลาโอ้ย
อ่ายืนงามยืนงามอ่ายืนพี่น้องมึงที่สวย
อ่านี่พี่น้องเบิ่ง เบิ่งแข้งขาเบิ่งเนื้อหนังมันพี่น้องเป็นงัวที่ว่าเลือดดีเด้อตัวนี้เด้อ
เลือดสูงเลือดดีครับ
อ่านี่ครับ
ความหนาความลึกไม่เห็นครับ
นี่เบิ่งลำตัวพี่น้อง
อ่า นี่ครับ
นี่ครับ อ่าตัวสุดท้ายนี่ห้องไว้หลายปานใดพี่
เปิดไว้สี่หมื่นห้าพันครับ
อ่าสี่หมื่นกับห้าพันเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดแนมหางวดอ่าที่ว่าสาวรุ่นๆครับเอาไปเลี้ยงอีกบ่จักเดือนก็ได้ผสมครับพี่น้องนี่สี่หมื่นกับห้าพันบาทครับพี่น้องอ่ะ
อ่า ครับผม
มื้อนี้ก็ถือว่าพาพี่พน้องมาเบิ่งงัวอยู่บ้าน
บ้านแกครับ
แกตำบลหนองไห้ครับพี่น้องอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องนี่
ครับผม
มีสาวอยู่สี่โตห้าโตพี่น้องแล้วก็มีแม่ผสมแล้วครับพี่น้อง
ครับ ครับผม
นี่ครับพี่น้อง
ผู้ใดอยากได้ทั้งแม่ทั้งลูกโทรมาคุยกันเด้อครับพี่น้องอ่า
ครับผม
ผู้ใดทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ ติดต่อมาที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สองนะครับ
ครับผม
ศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง นะครับ หรือจะเป็น Facebook นะครับ โจโจน้ำหอยปั่นนะครับ อ่า ติดต่อทางไลน์กับพิมพ์เบอร์โทรไปนะครับ
ครับผม
โออ่าฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก่อนในเด้อครับพอให้ช่องหน่อยๆเห็นใหญ่ได้เพิ่นนะครับ
อ่า ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณทีมงานที่ติดตามรับชมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับ
ครับผม ครับ
สวัสดีปีใหม่ไทยครับ
ครับมื้อนี้ขอบคุณพี่เป้ครับพี่น้อง อ่ามื้อนี้ก็พามาเบิ่งครับพี่น้อง หาสาวครับพี่น้องนี่ครับ มีทุกรุ่นทุกไซส์ครับพี่น้อง สาวรุ่นรุ่นแล้วก็สาวน้อยรวมไปถึงนี่ครับพี่น้องที่เด็ดครับพี่น้องมื้อนี้ผมมักครับพี่น้องแต่งบบ่ฮอดครับ ต่อเพิ่นอยู่เพิ่นบ่ให้ครับ อ่านี่ครับพี่น้องมาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อน้องมีหน้านี่ครับพี่น้องเบิ่งดิล่ะความใหญ่ของเพิ่น
นี่เป็นวะ นะครับ
อ่าสำหรับมื้อนี้นะครับพี่น้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับ เจอกันใหม่ครับพี่น้องคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ของหลูครับ